สวัสดีค่ะ ชื่อสายสุรีปางบุญ เป็นพนักงานต้อนรับบนรถบริษัทนครชัยแอร์จำกัดค่ะ ประจำเส้นทางกรุงเทพอุตรดิตถ์สำหรับวันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีจองตั๋วผ่าน Call Center 1624 สแกนจ่ายผ่าน QR Code สะดวกชำระเงินง่ายๆ ผ่านแอปธนาคารได้เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ในการจองตั๋วผ่าน Call Center หมายเลข 1624 ท่านสามารถกดหมายเลข 1624 แล้วกดโทรออกได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้แจ้งรายละเอียดการเดินทาง เลือกเส้นทาง และเที่ยวเวลาที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ และอย่าลืมแจ้งพนักงานนะคะว่าต้องการชำระเงินผ่าน QR Code และแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ของท่าน เพื่อที่จะได้รับ QR Code ในการชำระเงินค่ะ และหลังจากนั้นก็จะมี SMS ส่ง QR Code ไปยังหมายเลขโทรศัพท์ของท่านค่ะ นี่เลยเราก็จะได้รับ QR Code แบบนี้เลยค่ะ สำหรับช่องทางการชำระเงินนะคะ ให้ท่านเลือกแอปพลิเคชันธนาคารของท่านเลยค่ะ แล้วเลือกเมนูสแกนจ่ายค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้กดเมนูภาพเพื่อเลือก QR Code ที่บันทึกไว้ค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องนะคะ แล้วกดยืนยันได้เลยค่ะ ส่วนขั้นตอนรับตั๋วออนไลน์ เข้าไปที่เว็บไซต์ nakhonchaiair.com/ncabooking ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้เลือกเมนูรับตั๋วออนไลน์ค่ะ กรอกรหัสจองค่ะ กรอกเบอร์โทรของท่านค่ะ หลังจากนั้นให้กรอกอักษรภาพค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายกดรับตั๋วออนไลน์ได้เลยค่ะ ทาดา และเราก็จะได้ตั๋วโดยสารแบบ e-ticket แบบนี้นะคะ และอย่าลืมแคปหน้าจอนะคะ เพื่อแสดงเป็นหลักฐานในการเดินทางค่ะ เห็นไหมคะว่าสะดวกง่ายๆนะคะ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ